Micrograft นะคะก็คือชื่อในการเรียกวิธีการตัดแต่ง graft เพื่อให้ graft มีขนาดเล็กลง โดยเขาเคลมว่ามันสามารถที่จะทำให้เวลาปลูกเนี่ยปลูกความหนาแน่นได้มากขึ้น แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วผมธรรมชาติ โดยเฉพาะตรงแนวไรผมนะคะ เส้นผมเนี่ยมันจะต้องมีขนาดที่เล็ก แล้วก็เป็นผมเส้นเดี่ยว ทีนี้ก็จะมีคำถามที่ว่า FUE กับ Micrograft อันไหนดีกว่ากัน แตกต่างกันยังไง ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะ เพราะว่า FUE ก็คือขั้นตอนในการนำผมออกจากด้านหลังด้วยวิธีการเจาะออกมาทีละราก ส่วน Micrograft คือขั้นตอนการตัดแต่ง graft เพื่อเตรียมสำหรับนำไปปลูกนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเราจะทำวิธีไหนก็ตามจะ FUE Fut หรือชื่ออะไรก็ได้ แต่เวลาที่เราจะเอาผมเนี่ยไปปลูกผมข้างหน้าเนี่ยมันควรเป็นผมเส้นเล็กผมเส้นเดี่ยวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะชื่ออะไรมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นค่ะ